สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอิงนะคะจะมาอวดโฉมนะคะ charmarcoco นะคะ อันนี้เป็นของแถมนะคะ มาในรูปแบบซอง refill นะคะ ขนาดจริงนะคะ แถมไซส์จริงนะคะ 50 กรัมนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ในราคาเพียง 390 บาทค่ะทุกคน ส่งฟรีด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าทานดีคุมหิวนะคะเร่งเผาผลาญแล้วก็อิ่มนานมากๆนะคะ ตัวนี้เห็นผลดีแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ไม่มีส่วนผสมของยาลดน้ำหนักนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 100% เลย สามารถทานได้ง่ายมากๆค่ะ จะตักทานแบบเพียวๆ หรือจะผสมกับเครื่องดื่มได้ทุกชนิดเลยนะคะ แต่ส่วนตัวของอิงเนี่ยจะชอบตักทานเพียวเลย เพราะมันให้ feeling แบบว่าอร่อยหอมมันนะคะ ทานง่ายสุดๆค่ะ ไม่เหม็นหืนไม่เลี่ยน เพราะปกติอิงจะเป็นคนที่ทานยากนะคะ คือเคยลองแบบเม็ดแบบน้ำก็คือรู้สึกว่าไม่อินไม่ชอบนะคะ ไม่อร่อย แต่พอโอเคเราได้ลองอันนี้คือเรารู้สึกว่าเรา love เลยนะคะเลยทำให้เราต้องแบบขาย ปรากฏว่าขายดีมากยอดขายถล่มทลายนะคะ เพราะว่าสินค้าคุณภาพนะคะ และรีวิวเยอะมากๆนะคะของเรานะคะ นี่เลยค่ะแพ็กเกจนะคะ charmarcoco นะคะ ดูให้ดีนะคะ เป็นชื่อของแบรนด์ชามานะคะ ดูโลโก้นะคะชามา เพราะว่าบางทีอาจจะแบบมีการเข้าใจผิดนะคะ ของเรามีสูตรเดียวนะคะ แต่เพียงแต่ตอนนี้จะมี 2 แพ็กเกจนะคะ ซึ่งเพราะว่าของเราเนี่ยยอดขายมันเยอะมากๆจนทำให้กระปุกนะคะ ผลิตไม่ทันเราจึงต้องมีแบบซองแล้วเลยเอาแบบซองเนี่ยมาแถมนะคะ คือใช้แทนกันเลยนะคะ แต่ว่าข้างในเหมือนกันทุกอย่างปริมาณเข้ากันหมดเลยนะคะ แล้วก็มีช้อนด้านในด้วยค่ะ นี่เลยน้องก็จะคิ้วแบบนี้นะคะ เวลามันเป็นถุงซิปนะทุกคนเวลานั่นอะเราเดินทางหรืออะไรเงี้ยก็คือมันจะไม่หกเลอะเทอะด้วยค่ะ คือแบบมันน่ารักอะ นี่เลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยค่ะ การตลาดเราก็แน่นมากนะคะ ใครที่สนใจสมัครตัวแทนนะคะ เปิดบิลเริ่มต้น 10 แถม 10 เท่านั้นค่ะ เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ จะทานเองหรือจะขายก็ดีมากๆค่ะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นสินค้าที่ขายดีนะคะ แล้วก็ขายแบบได้ระยะยาวเลยนะคะ ไม่ใช่สินค้ากระแสค่ะ